ถ้ารับหลังเนี่ยพ่อย่าแม่เขาจะไล่กาดขนาดไหนเพคะเหล่าย่าพ่อกับย่าแม่สกาโยกงหญิงมานี่แก้วจะรักเหมือนแต่งแพงเหมือนตาให้เป็นเมียคนสัวสัวก็หลวงคำนี้จะบอกเพคะ
อย่าเลยเพคะเสด็จพ่อ
ปีก็ต้องมาใส่ไหลใส่ความมอมฉันแบบนี้ด้วยพะยะค่ะ
เจ้าน่ะมันต่อยปั๊มก็มองฉันก็องหญิงของฉัน
อย่านะเพคะเสด็จพ่อ
เอาละหลวงคำนี้ แล้วก็ไม่ได้ว่าฝันเลยว่าเจ้าสิกล้าถึงขนาดนี้
มันบ่ให้ดอก
เอาละ ในเมื่อว่าเจ้ากล้าขอแล้วก็กล้า
เสด็จพ่อ
แต่มีข้อแม้ว่าถ้าหากว่าเจ้าเฮ็ดให้มณีแก้วลูกสาวของเรานี่เสียใจเมื่อใดล่ะก็ เจ้านี่ สิขอขาดเข้าใจบ่ฮะ
เข้าใจพะยะค่ะ
นี่แหละท่านของหลวง ลองดูดวงหลวงคำนี้กับหลาบมณีแก้วดูเบิ่งดูว่าดวงทั้งสองคนนี่สิสมพงษ์กันหรือไม่
ตาย
เบิ่งท่าทางของเจ้านี่ลูกลี้ลุกลนนี่อย่างกันฮะแต่ที่สุด
ขอเดชะพะยะค่ะพระองค์หม่อมฉันไม่ได้ลูกลี้ลุกล่นดอกพะยะค่ะเพียงแค่หม่อมฉันตกใจในสิ่งที่หลวงคำมีกาขอในสิ่งที่พระควรขอพะยะค่ะพระองค์แต่หม่อมฉันก็สิขอดูดวงสมพงษ์ทั้งสองคนในตอนนี้แหละพะยะค่ะพระองค์ โหราศาสตร์ผู้นี้ บ่ได้เพิ่ง กระดาษดำ
แสดงว่าเขียนใส่หนังกล่องเพลง
คำนวณเอาได้ไว้พิมพ์ปฏิภาณ อันหานกา
ที่มันเดา
หลับตาลงเรานั่งนิ่งเห็นความจริงเบิดทุกอย่าง ดวงสมพงษ์เท่าและนาง ก่อกันมา ตั้งแต่ป่า แต่งงานแล้ว สิหงเฮือง ในยาม นี้
เดาทาง
ขอเดชะพระยาค่ะพระองค์ หม่อมฉันนั่งดูดวง ทั้งในทั้งสองคนในตอนนี้ ทำให้แต่งงานตอนนี้บ้านเมืองเฮาจะเลื่อนหุงเฮืองแท้แน่นอนพระยาค่ะพระองค์
เส